ไม่รู้พี่นางฟ้าน่ะชื่ออะไรกันแน่นะ ผู้สำราญเขียนแด่น้องชิวสุย อ๋อ ถ้ำมืดไร้แสงฉายภายนอกแดนสวรรค์ ถ้ำมืดไร้แสงฉายภายนอกแดนสวรรค์ พี่นางฟ้าถ้ำนี้มันมืดจริงๆนะ แต่ว่าข้างนอก ก็ใช่ว่าจะดีนักหรอกนะ คำนับพันครั้งบูชาร่างข้า <laughs> พี่นางฟ้าจะให้คำนับพันครั้งเหรอเนี่ย <laughs> ได้ เก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพัน โอ้ยอุ้ย อุ้ย ฮะ เอ๊ะ ผู้ใดคำนับพันครั้ง เท่ากับบูชาร่างข้าห้ามเปลี่ยนใจ นี่คือเคล็ดวิชาของพรรคสำราญเรา ทุกวันให้ตั้งใจฝึกฝน วันละสามเวลาอย่างเข้มงวด เมื่อฝึกสำเร็จวรยุทธ์ทั่วล่าให้ใช้ได้ดังประสงค์และลงเขาไปสังหารศิษย์พรรคสำราญให้หมดเฮ้ย นายจะฝึกยุทธนายใช้ฆ่าคนเองข้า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 ทำไม่ได้หรอกพี่ดาวฟ้ามันมันไม่ดีนะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ หน่อยนะอืม อืม อืมอืม พลังยมทูต ดูดลมปราณคนอื่นมีวิชาแบบนี้ด้วยเหรอ ฮะ บาทาเหินหาว เออ เออ นี่ก็ยังชั่วหน่อยฝึกไม่ดีคนอื่น ถ้าข้าฝึกสำเร็จ ก็จะไม่ถูกจับง่ายๆไงเออ เฮ้ย แม่นางจงหลิงเฮ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว อุ๊ยแล้ว คือ พี่นางฟ้าถ้าได้ข้าฝึกวิชาข้าทำก็ได้นะแต่ว่าถ้าคนอื่นไม่มายุ่งอ่ะข้าก็ไม่ดูพลังของเขาหรอกส่วนบาทาเหินหาวเนี่ยข้าจะฝึกให้ดีเลยมีคนมาเล่นงานข้าข้าจะวิ่งหนีก่อนไม่ต้องดูพลังของเขา พี่นางฟ้า ข้าจะไปช่วยแม่นางจงหลิงไว้เสร็จงานแล้วข้าจะมาเยี่ยมพี่ใหม่นะ ข้าลาก่อนละ ใครแซ่ต้วนเข้ามาหุบเขานี้ต้องตาย โอ้ เกลียดคนแซ่ต้วนขนาดนี้แต่แซ่ต้วนมีตั้งเยอะท่านจะฆ่าได้หมดเหรอ เอ๊ะ เหมาะ นี่แน่โอ้ เฮ้ย เหมือนที่จงหลิงบอกเอาไว้เลยอ่ะ อืม อืม
ฮะ คุณชายแซ่ต้วนเหรอ
เออเออข้าน้อยแซ่ต้วนครับ
เจ้าบอกว่าลูกข้าเป็นอะไรนะ
อ๋ออ๋อเออ นี่ครับ
ฮะ หลิงเอ๋อนางเป็นอะไรหรือเปล่า
เอาเปล่า
เฮ้ยลูกคนนี้ออกไปไปต้องก่อเรื่องทุกที
ตายแล้วอยู่ดีๆใครฆ่าจิ้งสี่เอ๋ยของข้าก็ไม่รู้
ฮะเออ สามีข้ากลับมาแล้วเขาเป็นคนขี้ระแวงจะไปหลบข้างในก่อนดีกว่านะ
อ๋อข้าอยากคารวะท่านจงบ้างนะครับ
มันนี่นะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อยู่นี่ก่อนห้ามส่งเสียงเงียบๆไว้นะ
อ๋ออ๋อครับครับครับเออนี่เอออ๋อ
เออ
เปล่าเปล่า เปล่าเปล่า
จิ้งสีเอ๋อตายแล้วเหรอเพราะอะไรล่ะ
เฮ้ยเปล่าเปล่า ไม่ เฮ้ย เจ็บใจจริงๆเป็นฝีมือเจ้าสามแน่ ข้าให้จิ้งสีเอ๋อไปรับเขาสอนให้เรียกเจ้าสามว่าท่านสามฮะแต่ว่าเขาไม่ยอมรับบอกว่าตัวเองเป็นท่านรอง โมโหขึ้นมาก็เลยจับจิ้งสีเอ๋อหักคอหมุนได้รอบนึงพอดี
เราอยู่อย่างสงบในหุบเขาสิบกว่าปี ข้าไม่เคยไปไหนเลยท่านยังไม่พอใจอีกต้องไปเชิญสี่คนโฉดอะไรนั่นมาก่อกวนเนี่ย
เอ้ยเปล่าเปล่าเมียรักของข้า ที่ก็เชิญสี่ยอดคนโฉดมานะเพราะว่ากลัวเจ้าจะถูกคนแทรกตัวนั้น
ยังไม่ลืมเรื่องนั้นอีกเหรอฮะ ถ้าอยู่ไปจะมีความหมายอะไรอีกล่ะสู้ข้าฆ่าให้ตายซะหมดได้หมดกันเลยดีกว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทุนหัวของข้าข้าไม่ดีเองอ่ะข้าเปล่าเสียขอโทษนะจ๊ะขอโทษขอโทษเฮ้ยใครอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยออกมาด้วยเฮ้ย
เดี๋ยวเออ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวข้าข้า
นะเฮ้ยเจ้าเป็นใครเนี่ย มาแอบอยู่บ้านของข้าเนี่ยบอกว่าฮะหน่อยหนุ่มน้อยหน้าคนเอาเปล่าเจ้า
ข้าข้าข้าคือคือ คือข้า ไม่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 
ข้าอะไรล่ะ
เออ
เขามาส่งข่าวต่างหากนี่
โอ้ใช่ใช่ใช่เข้ามาส่งข่าวเออเออ
ฮะ ลงข่าวอย่างนั้นเหรอ นายที่เอาอะไรมาให้ส่งฮะไอ้นี่โตเกรดนะไอ้พวกลูกลอยเกินหน้าเกินตาไปให้หมด
เดี๋ยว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 เย็นไว้เย็นไว้ก่อนเย็นไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ย เออเออ
บอกว่า
เออฮะ
มาที่นี่ทำไม
เออเออข้าข้าข้าแซ่ต้วนเข้ามาส่งข่าวครับ
บอกมา แทรกตัวเนอะ ตัวนี่เหรอเนี่ยมีคนแทรกตัวมาอีก แล้ว พ่อเขาเจ้าชื่ออะไร
เออข้าน้อยต้วนอี้เป็นชาวต้าหลีพ่อข้าชื่อต้วนเจิ้นฉุนครับ
อ๋อเอ้ย
พ่อเจ้าคือต้วน ต้วนเจิ้นฉุนเหรอ
ใช่ครับ
งั้นเออ เจ้าก็เป็นลูกคนสารเลวต่ำช้านั่นสิฮะ
ห้ามลบหลู่พ่อข้านะ
ข้าจะด่ามัน ตัวเจิ้นฉุนไอ้คนชั่วช้าสามารถจะเล่กลิ้ง
นี่ไม่เอานะ
ต่ำช้าที่สุด
แต่ว่าโฉ
พอแล้ว
ถ้าไม่เรื่องบาดหมางกับท่านพ่อข้าก็ไม่ว่าซึ่งหน้าสิมาด่าลับหลังแบบนี้ไม่ใช่ผู้ชายเลยพ่อข้าอยู่เมืองต้าลีจะหาเขานะมันไม่ยากหรอกไม่เห็นต้องขึ้นป้ายอยู่หน้าบ้านเขียนบอกว่าคนแซ่ต้วนเข้ามาต้องตายเลยจริงหรือเปล่าเล่า
เอ้ยนี่ นั่นสิ
เอ้ย
ฮะ
น่าโมโหจริงๆ
เอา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 
โอ้ยโอ้ยเออเออ
พัง พัง
เออเออเออ
ข้าเปล่าเนอะคือเออ
ข้าน่ะไม่ได้กลัวสู้พ่อเจ้าไม่ได้หรอกนะ แต่เป็นห่วงเมียรักของข้าต่างหากนะ อืม
เออเออ
ข้าเป็นคนใจเสาะ